Nee, ik kan dat niet, ik kan dat niet voor camera opnieuw doen.
Oh.
Het is mooi, maar het is echt wel goed gedaan.
Nee, nee. Ja. Oh. En vind je dat leuk zo?
Mhm.
Ja, mooi spiegelkast.
Mhm.
Mm. Mm.
Zo fancy.
Fancy kast?
Ja.
Oh. Ja, tegenwoordig moet de oude stopcontact achter de kast gebouwd, hè.
Moet dat?
Ja, moet het voor de wet, voor de veiligheid. Dat is zo alles aangepast.
Nee, nou.
Zo, hier is onze bedroom.
Poetie poetie.
Mm-hmm. Er moet nog... Uh...
Ja, maar het past wel niet veel in, hè, dus niet aan jouw kleren hier zitten.
Nee, dat is alleen voor de handdoek en washandje. Hè. Trek eens de schuif.
Niet ook geen product?
En doe dit toe. We hebben goed gekozen, hè?
Ja.
Mm-hmm. Half afgeprijsd, maar uh, goed, hè?
Mhm.
Mm-hmm.
Goed uitgekozen.
Ja. Zo, en spiegelkast ook past die bij elkaar?
Mhm.
Oh, oké.
Ja. Ja.
Ja. Mm-hmm. Low doen, hè? Niet te hard, hè? โอ้มาจ้ะทุกคนมื้อนี้สร้างแค่นี้ก่อนจ้ะ อันนี้ก็คือ ห้องใต้ดินนะคะนี่ค่ะ ถอดเอาชั้นจาก ห้องใต้ดินของบ้านอีกหลังนะคะ มาประกอบกัน มาประกอบในห้องใต้ดินบ้านหลังนี้ไว้ถ้าเก็บของจ้ะ นี่ค่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วบ่มีอย่างหลายค่ะในวันหยุดก็คือเตรียมตัวย้ายบ้านนะคะ นี่จ้ะ ประกอบเองนี่ค่ะ นี่ค่ะ ชั้นของเราชั้นเก็บของ นี่จะก็กว้างอยู่ห้องใต้ดินอยู่บ้านหลังนี้นี่ค่ะ อันตรงนี้ก็จะไว้เครื่องซักผ้าเอาเครื่องซักผ้ามาตั้งหรือไม่ก็จะเอาไว้ข้างบนค่ะขี้คร้านลงข้างล่าง ก็จะประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออันนี้ก็แยกมาอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งบุ๋มก็ได้เอาอุปกรณ์ การอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วจั่งซี้จ้ะ ที่เราไม่ได้ใช้ ตอนนี้เฮาก็เอามาเก็บไปก่อน นี่จ้า
To always Forgive me, ride or die with me. That's just what gangsters do. Freakness is on the loose and running.
โอ้ลูกแม่เก่งสุดๆ นี่จ้ะทุกคน โอ้ นั่งทาสีแล้วรอบนึง โอ้ดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวบอกว่าถ้าสองรอบก็คงจะ โอเคว่าสันนี่จ้ะ อันนี้คือห้องของนาง ลูกแม่เก่งสุดๆ มาเบิ่งจ้าทุกคนนี่ก็คือความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เพาะยาก ที่สุดนี่จ้ะก็คือสิ่งนี้ค่ะ นี่จ้ะอันนี้เพาะเอง ผมคิดว่าเพาะตั้งแต่ช่วง กุมภานู่นละมั้งคะนี่ มันบ่ใหญ่ให้จักเทื่อจ้ะมีแต่ตายแล้วก็เน่า นี่ก็คือ ที่เหลือนะคะ อันต้นน้อยๆอันต้นเล็กๆนั่นก็คือพร้อมกันนะคะทุกคน โรยเมล็ดไปพร้อมกันกับต้นใหญ่ อันต้นเล็กๆนี่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นให้บ่จ้ะก็คือ กินแค่นี้ก็พอละจ้ะปีนี้ นี่จ้ะถ้าอันนี้โตให้ก็ได้เก็บกิน ได้เก็บแช่แข็งเยอะอยู่จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เพาะยากที่สุดแล้วค่ะในเมืองนอกนี่ บ่แม่นในเมืองนอกแล้วก็สิ่งที่บุ๋มเพาะยากที่สุดเพาะแล้วขึ้นยากที่สุดก็คือกะเพรานี่แหละค่ะ นี่จ้ะ อันนี้เพาะเองกับมือ กระถางบักใหญ่ตายหมดเหลือแค่นี้ละจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันจันทร์จ้าทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ อากาศเริ่มดีแดดเริ่มมา นี่ก็คือบรรยากาศหลังสวนนะคะ นี่จ้ะสวนผัก กำลังเขียวขจีจ้ะ แดดเริ่มมาแล้วก็งาม กำลังงามทุกอย่างจ้ะ อันนี้ก็คือป่าหลังบ้านนะคะ ธรรมชาติหลังบ้าน ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ ข้างหลัง ข้างหลังบ้านของเรา นี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้จะท้องฟ้ากะ เป็นสีฟ้างามคัก นี่จ้ะช่วงหน้าร้อน ในต่างแดนก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ